ท่านที่แสดงความเห็นผ่าน Facebook เมื่อวานนี้ ขึ้นมาหน้าจอเลยขออภัย YouTube ท่านได้รับสิทธิ์ผ้าพันคอ Liverpool ผืนที่ผมโชว์เมื่อวานน่ะแชมป์20 สมัย นี่
นี่ค่ะ10ท่านทั้งหมด10ท่านนะคะ มีคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่า10ท่านอยู่วันนี้ด้วยไหม
ทั้ง10ท่านนี้ดูเอาไว้ และ ขอให้ท่านติดต่อกลับมาทาง inbox ของเพจเรื่องเล่าเช้านี้ ผมไม่ใช้เพจผมเพราะผมจะนอน นะฮะ
ใช้เพจเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ
ภายใน3 ทุ่มวันนี้ ถ้าไม่ติดต่อกลับมาใน inbox ของเพจเรื่องเล่าเช้านี้ภายใน 21 นาฬิกาหรือ3 ทุ่มคืนนี้ ถือว่าสละสิทธิ์ ท่านติดต่อกลับมาเพื่อจะแจ้งที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อและแสดงหลักฐานว่าเป็นเจ้าของบัญชี YouTube นี้ ภายใน3 ทุ่มคืนนี้ และพรุ่งนี้ทีมงานประมวลมาเลยว่าติดต่อกลับมากี่คน ชื่ออะไรอย่างไรเราต้องทำให้โปร่งใส และถ้ายังไม่ติดต่อกลับมาภายใน3 ทุ่มคืนนี้ที่เหลือพรุ่งนี้แจก
สมมุติว่าวันนี้มี3ท่านไม่ติดต่อพรุ่งนี้ก็แจก3ผืนค่ะ
เอาอย่างนี้นะ ง่ายๆเลยท่านผู้ชม
มีไหมคะคุณผู้ชมอยู่ในนี้เปล่ามีแต่คนบอกว่าที่อดเลยเป็นคนที่ไม่ได้
อ้าว ก็ต้องลุ้นว่าคนเหล่านี้จะบังเอิญวันนี้ไม่ได้ดู
แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าได้
แล้วจะไม่ติดต่อกลับมาภายใน3 ทุ่มคืนนี้ พอไม่ติดต่อกลับมาภายใน3 ทุ่มคืนนี้ติดต่อกลับมาทาง inbox ของเพจเรื่องเล่าเช้านี้ขอฝากหน่อย เพจผมปิด inbox เดี๋ยวไม่ได้นอน เอาเป็นว่าอย่างนี้นะ ภายใน3 ทุ่ม พรุ่งนี้เราจะรู้กันว่าติดต่อกลับ
อยู่ ท่านนี้อยู่
ฮะ ไหน
อ่านว่าอะไรอ่ะ กะแมนอ๋อเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวดู ท่านต้องแสดงหลักฐานว่าท่านเป็นเจ้าของบัญชี YouTube นี้ด้วยนะถูกไหม
ไหนเอาไม่มีนี่
เอาใจเย็น
ท่านหลอก
เราแจ้งแค่นี้พอแล้ว ปิด นี่
อ้าว
เผื่อว่าจะมีคนไม่เห็น แล้วมาแจกกันอีก ฮะ
อุ้ยแล้วเมื่อกี้ทันหรือเปล่าคะ
มันดูย้อนหลังได้ ดูย้อนหลังได้ถูกไหม <laughs> เป็นยังไง